สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อ เอฟ ซี แม่น้องแฝดน้อยคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมาเมื่อนี้กับพี่เด้อพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำทงไห้ทงหน้าเนาะนี่ป้าเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย <coughs> ฝนตกแห้งก็เลยเฮ็ดให้น้ำออกแก้งพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้แม่น้องแฝดก็บ่ได้ออกหน้าเมื่อวานนี้ออกไปตกก้าพี่น้องตกก้าแล้ว คำมาผลทึ่นลงมาหน่อยป้าบแห้งตะกร้าแม่น้องแฝดเนาะป้าจ้ะนี่เด้พี่น้องป้าน้ำขาวจงป้างอยู่น้ำทงไห้ทงหน้าเนาะเนื่องจากเมื่อคืนนี่แต่พี่น้องไอ้ฝนตก แต่ตอนนี้ก็ยังคึมๆอยู่เนาะหากระห้วยฝนกันเนาะหวาดตกหวาดวอตอนนี้ก็แต่ตอนนี้มันขาดฝนแม่น้องแฝดก็เลยมาถ่าย
ต้องมีตัวหน้ามือแม่ตา
บรรยากาศทุ่งไห้ทุ่งหน้าให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะ มากับน้องแฝดคือเก้าพี่น้องเอ้ยนี่ดิน้องตาตาสวัสดีป้าลุงเนี่ยลูก
สบายดี
หนุ่มมืองามๆเอาไหมเอาไหมสวัสดีป้าลุงแน่
สบายดี สบายดี
ป้าลุง
แต่ดู
มาเชิญป้าลุงมาเบิ่งน้ำลายนะแม่นี่
น้ำตาล
น้ำลายเพิ่นว่าเนาะน้องตาตาอีกตัวนี้ก็สิเป็นน้องโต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 เอ้ยสวัสดีป้าลุงก่อน
เป็นตัวยานค่ะ
เอาสวัสดีป้าลุงแม่
สบายดี
ป้าลุง
แม่ไปดูแม่
โดยโดย
น้ำอ่ะ
อ๋อเกิดเหตุการณ์น้ำออกแกงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อะเนาะเนื่องจากว่าฝนบ่ได้ตกหลายมื้อหลายวันพี่น้องเอ้ยสหายชาวนาเฮาก็รอ
แม่ แม่แม่ต้องมาไก่โคตรยากเลย
แม่นรอให้ฝนตกเนี่ยเนาะรอให้ฝนตกลงมาแล้วก็ว่าสิพากันลกก้าลำนาแต่ว่ามื้อนี้ก็น้ำก็ไหลออกแกงพี่น้องเอ้ย
ไอ้ตัวมึงอยู่บุญนะ
น้ำทั่วทุ่งไร่ทุ่งนาเลยเนาะ
แม่ แม่มึงอยู่บุญนะมึงไปบุญนะอืม
โดย น้ำลายบ่ลูก อ้าเด้อ
แม่มึงตัวนี้นะ
แต่ว่าน้ำน้ำนี่ก็ยังบ่ทันได้ลำหน้าหรอกเนาะเพราะว่า
ไอ้ตัวตัวน้ำแม่แม่น้ำตัวนี้นะ
ปีนี้เป็นปีเป็นเทื่อ
แม่แม่มึงแนะนำนี่นะ
เทื่อทำอิฐเลยพี่น้องเอ้ยที่น้ำออกเนาะเพราะว่ามันก็ฝนก็บ่ได้ตกหลายปีนี้นะเพราะว่าเทื่อนี้ก็มันตกแห้งขนาดเนาะไปสิพาไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มาที่ที่นู่นนะมันน้ำถ่วม
ไปยัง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 
แม่มันตัวนี้นะ
ไปพาป้าลุงไปหาเลาะเบิ่งน้ำในเด้อลูกเด้อไปโตโตอ่ะฮะมาตาตายังก็นุ่งเอา <coughs> อืมเบิ่งล่มเด้อน้องแฝดเพิ่นเฮงมากได้หะเนาะน้ำออกเชื่ออยากลิ้นเพิ่นหะแต่บ่ให้ลิ้นเด้อลูกเด้อเดี๋ยวตกน้ำได้ลูกเอ้ยน้ำออกใหม่พี่ยันแค่
ตามแบบว่า
แม่น้ำเด้อลูกเอ้ย
แม่ไหนอ่ะตัวนี้ได้จังตัวนี้ถึง
<coughs> ทีมเด้อลูกเอ้ยคำว่าเห็นกระปูหรือว่าเห็นหอยให้เจ้าเก็บเอาเด้อลูกเด้อคำว่าเห็นกระปูกับหอยให้เก็บเอาเด้อ
แม่ ตัวนั้นออกมานะไม่ต้องมองมองหันเราเห็นกระปูบอยตัวนึงบ่
อ้าว <coughs> <coughs> ไปไปบ่ให้เฮ็ดเสื้อผ้าเปียกลูกเอ้ย
แม่ ส่งเสีย
ส่งก็บ่ให้เปียก
แม่มึงแน่น้ำลายนะ
อ๋อน้ำไหลน้ำโตนข้างหน้าเนาะ แต่ตอนนี้แบบว่าน้ำมันก็ยุบลงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่คนนักเลย
โดย
แม่วันนี้ก็น้ำไหล
แต่เช้าๆพุ่นนั้นบ่เห็นเฮาข้างหน้าเลยแต่แถวนี้ค่ะ อย่าไปใกล้น้ำแห้งนะตกเด้อพอแล้วพอแล้วไปใกล้หลายตกเลยลูกเอ้ย
แม่แม่มึงแม่น้ำมึงนั่น
ทางนั้นกับเพิ่นว่านข้าวอารถ น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ทางนาลุงใหญ่เนาะ คนน้ำมาก
น้ำหมัก
อากาศเย็นแม่น้องแฝดกับบ่สำบายเป็นไอเนี่ย บ่ไปแล้วพุ่นน้ำมันแห้งเลยลูกเอ้ยน้ำพัดลงเลย โอ้ยมึงไงน้ำเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่ให้กลัวน้ำคลองน้ำทะเลมึงเนี่ยมันโตบ่ย่านบ่แข็งเงือกฮะ มันเป็นหัวเป็นหัวยืนถ่ายอยู่นี่แล้ว
เฮ้ย ยังไง
<coughs> ถ่ายแม่อยู่หันแล้วบ่ต้องมา
แม่ แม่มาอะไร แม่ไปใช้อ่ะ
แม่มาเบิ่งบ่นี่ก่อนจะมาเลย
เอาเลยไปใกล้เลย
อ๋อเตะ บ่นี่เป็นทางนี่เนาะพี่น้อง
แม่เพิ่งนั่นแม่
อ่ะมาเบิ่งมาเบิ่ง น้ำก็ถือว่าออกลายขนาด
อู้
พุ่นน่ะสอดหน้าแม่น้องแฝดพุ่นน่ะพุ่นหน้าแม่น้องแฝดก็อยู่ทางใต้พุ่นเนาะ
แม่ว่าแม่ แม่มึงเล่นน้ำทะเลนะ อยู่นี่นะ
นี่เพิ่นพากันไปช้างพากันหาหาเก็บกิโลบ่เนาะน้ำออกหาเก็บแมงกิโล
ไม่เมื่อ
ไป ไปเมื่อจะไปไปฝนสิตกไงฮะ
เมื่อเอา
โอ้ย
อะไร ไม่อยากเบิ่งน้ำเลย
เบิ่งน้ำแล้วจังเบิ่งจังหน่อยฝนขึ้นลงมาอีกเบิ่งบ่ทันนะงัวแม่น้องแฝดก็บ่ได้เอาออกมามื้อนี้เนาะ
แม่
เพิ่นได้ขังไว้ในคอกพี่น้องเอ้ย
แม่
โดย
น้ำมันไหลคืออะไรน้ำน่ะ น้ำน้ำมันไหลคืออะไรน้ำ น้ำมันไหลคืออะไรน้ำมันน่ะ
เอ๊ะไปย่างย่างย่างไปข้างหน้าพวก
น้ำมันไหลคือ
อ่า คุ้มผ้าคุ้มเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย ปีนี้หากออกเด้อสนามเนาะ ปีกายนี่ออกลูกขนาดปีกายนี่เนาะ อันนี้ก็สิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นเวลาสองโมงกว่าๆเนาะตอนนี้ก็แต่เช้าพุ่นก็แม่น้องแฝดก็บ่ได้ออกมาเพราะว่า ฝนมันตกบ่ขาดเม็ดเนาะ ตอนนี้ฝนมันก็ได้หยุดแล้ว แม่น้องแฝดก็เลยออกมาถ่ายบรรยากาศตามทุ่งนาให้ป้าลุงเบิ่งเนาะบรรยากาศตามทุ่งนาทุ่งนาเฮาอะแต่ตอนนี้ก็คือฝนสิตกอีกนี่แหละพี่น้องเอ้ยมืดอึมครึมอยู่เนาะ เลาะทงให้ทงหน้าเดี๋ยวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเนาะมื้ออื่นแม่น้องแฝดก็สิได้ออกไป ลูกกาต่อมื้อนี้ฝนบ่ มื้อนี้ฝนมันตกโดด ทาง พอน้องแฝดเพิ่นว่าบ่ให้พาลูกออกไปก็ยากเพิ่นว่า
แม่ยังนี่อ่ะ
รอไว้มื้ออื่นเนาะถ้ามื้ออื่นฝนบ่ตกก็สิได้ออกไปลูกกาต่อเนาะ
มันตอดว่าแม่ แม่แม่นี่มันตอดวะมันจะเป็นแฮร์รี่แม่
มื้อนี้พอน้องแฝดกับสาวหลวงเพิ่นก็
แม่แม่นี่มันตอดวะ
ได้ออกไปลูกถ่าแล้ว
มันไป
ใส่ลูกใส่
แม่แค่นี้มันบินปุ๊บ มันตอดวะสีเหลืองปีกมีปีกมันปีกแดงฮะถ้ามันมันไปบิน
อืม ใส่ใส่ใส่ไปย่างย่างย่าง
นี่ได้
<coughs> เอาเอาย่างย่าง
นะไป
ไปไรจังไดฝนตกมานี่แห้งแล้วได้นี่
ไปย่างอ่ะ
ไปไปเจาะบ่งัวเฮาผู้ไปงัวขังไว้คอกผู้ ไปเจาะบ่งัวซะก่อนเนาะลูกเนาะ อ้าแม่บอกว่าบ่ให้ส่งเปียกนะเฮ้ย ว่ายากแล้วไอ้โตโต้นี่
นั่นเลยล้างมือก็ได้ ไม่ล้างมือเลย
มุ้ยน้ำเปื้อนลูกเอ้ย
นั่งบ้านนั่งมือ ล้างมืออยู่พี่ นั่งล้างมือก้าวคนใด
อย่าเหยียบก้าป้าเด้อป้าให้ได้ป้าท็อปให้ได้ ก้าเพิ่นก็งามงามพี่น้องเลย
ล้างมือ เร็ว
หน้าตีนบ้านทำเนาะ
ไม่ลองมาให้แบบ
ไปไปเข้าในบ้านบัดนี้ ไปว่างัวต่อเนาะลูกเนาะ งัวเฮาจักสิเป็นแนวไรฝนตกที่บ่ได้กินข้าวหญ้าครับ ไล่เข้าคอกในสวนขังไว้เบิดมื้อเนาะ อ๋อผมเห็นยังนกการับจ้างบ่นะพู
ไม่ใช่บักเดดินนะ
บินเข้าในบ้านเด้อ
บักดินของบ้านนะ มันไม่นะ อันนี้คือคือไม้บ้านมาทงหน้านี่นะ
อันนี้อยู่ทงหน้าตอนนี้เขาอยู่ทงหน้าตอนนี้นะ
อันนี้ชื่อทงนานะ
อ๋อผู้นอนทางนั้นกะ พากันลกก้าจะเคือบจะเคือบอยู่เนาะผู้
อันนี้ชื่อทงนา
คึมคึมอยู่ในฝนกะ อะไรพี่น้องเอ้ย <coughs> คองแต่ขาดมิดฝนเนาะ สาวนาเฮากับพากันโลกก้าโลกวุ้งเลยบัดนี้ <sighs> ฮอดฤดูกาลเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนดินกะบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเนาะพากัน แข่งฝนลกอยู่หั่นนะ อันนี้ก็เป็นลำแล้วเมื่อวานนี้เนาะ
อยู่ไหม
อ่าแม่น้องแฝดน้อยออกนา มือเดียว มาวันนี้เพิ่นลำหน้าแล้วเรียบร้อยเลย อ้าตายตาย ไปไปเบิ่งงัวก่อนพี่น้องเลยวันนี้
ต้องไทยต้องไทยอยากให้
ไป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 เข้าเข้า ไปตกเฮ็ดได้ไรฮะ
ออกคาสิกอน เขาที่ตรงนี้ ดูดิหน้าไหลดูดิ ได้ยังไง
ป้าป้าแม่ไปก่อนเด้อเด้อ
ราตรง
รถเป็นยังไงนะฮะ อ๋อรถคาบ่ อ๋อตัวหลากรุดเลยฮะ ไปยังยังยัง รถคา ขี้ตม
เป็นหัว
ส่งรุดบ่ได้
กินหัว
อ่าซุกซุกซุกสาว อ๋อเตอ
ให้เขียนหน่อย
มาแม่ย่างมาก่อนได้ไหม แม่เบิ่งงัวกัน
ให้เขียนหน่อย
โอเค ไปนะแม่บ่ไปเบิ่งงัวไปจ้ะปะ อ้าต้นหมากเมียกับฝนตกบัดแห้งล้นพี่น้องเอ้ย หมากโลกโลกแล้วบัดฝนตกบัดแห้งล้นเหรอมึงไง กองจุนพูนอยู่พู เป็นแต่สิลาย <coughs> ใหญ่สมียังบ่ติดอยู่เนาะ อืม หล่นเบิดแล้วหมากใหญ่จ้ะ คองว่าสิได้กินชุกเพิ่น บัดแห้งล้นจนเบิด <coughs> โรเบิร์ต <coughs> โรเบิร์ต เอ้ย สบายดีเหรอ สบายดีอ่ะ เพิ่นอยู่เฮือนมื้อนี้เฮ้ยห่าไปเบิ่งงัวกันเด้อ สายเบิ่งงัวกันเด้อ เด้อเป็นที่ได้เห็นว่าน้ำลายนะ อ้าสายเบิ่งงัวกันเบิ่งงัวอยู่ปุ๊บ จักว่าของเชือกบ่ได้จัก <coughs> ฝนตกทางเปื้อนไปทางไหนกันเนี่ย ฝนหากระขาดมิดเนาะ แต่ฝนบ่ขาดมิดก็บ่ได้ไปใช้แล้วนะ อย่าให้ชงเชือเปื้อนเด้อลูกเด้อ เบิ่งงัวก่อน เอาเบิ่งงัวเบิ่งงัว <coughs> อืมแต่ ตอนนั้นก็งัวเขาเจ้าเพิ่นเอาเพื่องให้กินเนาะ แม่น้องแฝดบ่มีเพื่องก็เลยปล่อยเขา คอกสวน ได้กินหญ้ากินตองอยู่บ่ งัวก็บ่หลายแล้วงัวสามตัว งัวของพ่อแฝดน้อยเพิ่นนั่นแหละ ทั้ง แม่ย่าเพิ่นปันให้มาเลี้ยง ปันให้พ่อน้องแฝดมาเลี้ยง <coughs> อันนี้ อืม คือสิอิ่มเลยเนาะมันท้องเบ่งเรื่องดึงเลย จังนั้นเขาก็สิจูงมือผูกอยู่คอกมันน่ะมันอิ่มเลยเนาะ อันนี้ สามตัวแม่ลูกพี่น้องเอ้ยบ่หลายปานใด หอยแม่ต้นนี้ก็ลกลก ไอ้ หมากใหญ่กว่าของแม่น้องแฝดนี่ อ้าวทางน้องแฝดล่างรถได้ ล่างรถบ่ ลอยแล้วว่ะ รถเพิ่นมีแต่ขี้ตมเพิ่น สุกมาล่างอยู่เฮือนน่ะ อันนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะสุกมาสุกมาสัสุกมาล่างอ่ะสุกมา เอามาล่างกับเจียวนี่ <coughs> เอาล่างล่าง ล่างให้มันงามๆ โอ้ล่างรถเดี๋ยวบ่ขี่เทื่อได้บัดนี้เนาะ รถก็รถขี่ห้างเข้มนะ จักประตูเพิ่นไปเก็บอยู่ไสมาให้ คือซื้อใหม่ก็เงินบ่จุบมันเนาะ เก็บเอาคันเก่าของหมู่เพิ่นทิ่มได้มาซ่อมมาแปลงให้ลูกให้หลานประตูกะ ซื้อใหม่บ่พ่อมันสองคนหลานเพิ่น เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้แม่น้องแฝดก็จะได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้แม่น้องแฝดน้อยเด้อขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพบกันในคลิปหน้าเนาะ